ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้ผมไก่ เอสซี นะครับมีพระสวยๆนะครับมาให้ชมอีกหนึ่งองค์นะครับซึ่งวันนี้เป็นหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะครับ รุ่นพิเศษบูรณะราชวังสนามจันทร์อันนี้เป็นเดิมๆเลยนะครับยาเดิมๆนะครับเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินอย่างหนานะครับแล้วก็เป็นพระกระไหล่ทองลงยานะเป็นพระกระไหล่ทองลงยาแล้วก็เป็นตอกโค้ดด้านขวาอันนี้นิยมอยู่แล้วนะครับนะกระไหล่ทองกรรมการนะครับอันนี้ถือว่าต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะเป็นพิธีใหญ่นะครับเพราะว่าพระเทพนะครับพระเทพเรานี่เททองในพิธีนี้นะครับนี่ฮะผมให้ดูเลยความสวยของพระนี่สวยจริงนะครับเราก็ประกันหลังการขายให้อยู่แล้วนะครับมีรับผิดชอบ service ให้หลังการขายอยู่แล้วนะครับนะใครที่อยากได้หลวงพ่อหลิวนะครับแท้ๆแล้วก็ทันหลวงพ่อไว้ใช้นะครับก็ทัก inbox ได้เลยนะครับแล้วก็หรือจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับหรือใครที่มีนะครับพระรุ่นนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับนะหรือว่าไงก็ทัก inbox ไว้ได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับเนี่ยพระแท้ดูง่ายๆนะครับจำโค้ดแม่นๆนะครับแต่ผมให้ดูโค้ดนะครับนี่ โค้ดแน่นๆแบบนี้เป็นเลข9ไทยแต่ว่าเป็นหัวยาวนะต้องบอกก่อนว่าเป็นหัวยาวผิวพรรณพระเนี่ยเดิมๆแบบนี้นะครับใครที่มีนะครับก็ยินดีรับเช่าเหมือนกันแล้วใครจะเอาไว้เช่าเอาไว้บูชานะครับผมก็ยินดีให้เช่าเช่นกันนะครับใครที่มีพระสวยๆแบบนี้อย่าลืมคิดถึงผมนะครับแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกท่านกด Subscribe หรือกดแชร์กดไลค์ผมสักนิดนึงสำหรับคลิปดีๆแบบนี้นะครับนะใครที่ดูไม่เป็นยังไง inbox มาถามผมนะครับเดี๋ยวผมบอกให้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ